แจ้งที่มาก่อนนะ ถ้าเป็นสมัยก่อนตอนที่พระท่านเทศน์และมีญาติโยมฟังธรรมอยู่ ถ้าที่ไหนที่ท่านจัดการได้ท่านก็ให้พระนั่งอยู่ คล้ายๆกับที่หนึ่งนะ แล้วก็มีม่านกั้น แล้วโยมก็นั่งถัดไป ก็คล้ายๆกับว่าพระกับโยมไม่เห็นหน้ากัน ท่านเป็นอย่างนั้น ต่อมาคนรุ่นหลังก็กระทำอย่างนั้นได้ค่อนข้างยากก็เลยมีสิ่งที่เป็นสิ่งแทนม่าน คือตาลปัตรนี้ ในการที่พระจะเทศ นี่คือที่มาที่ไป ก็ถือว่ากำหนดเอาเสียงเป็นเกณฑ์ ทีนี้ในการเทศของพระก็คือถ้าถือพระก็มองแต่ตาลปัตรนี่แหละ คือเกณฑ์ท่านเป็นอย่างนั้น โยมก็อยู่กับจิตของตน เราลองดูนะ เอามือลงได้ ใช้คำว่าสำรวม ในเบื้องต้นก็คือถึงแม้ อารมณ์รอบข้างเราเป็นอย่างไรอย่างไรเราไม่ส่งจิตไปไม่ไปเปรียบ เราอยู่กับข้างใน ทีนี้ข้างในคืออะไรข้างในท่านใช้คำว่าให้หนักแน่นอยู่ให้หนักแน่นอยู่ เพราะฉะนั้น ข้างในไม่ได้หมายความว่าให้เพ่งให้จ้องมาที่ข้างใน หรือเพ่งมากำหนดสันฐานว่าเราจะเพ่งมาที่หัวใจหัวใจอย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่ คำว่าข้างในหมายถึงสภาวะหมายถึงว่า เราทำใจให้หนักแน่นให้หนักแน่น ค่อยๆสร้างค่อยๆรักษา ความรู้สึกอย่างนี้อย่างนี้ให้ต่อเนื่องกันไปต่อเนื่องกันไป แต่จะต่อเนื่องหรือเปล่าเราจะไปเปรียบ เราตั้งใจกันแล้วกัน จะค่อยๆรู้สึกจะค่อยๆเห็นความต่างเอง ว่ารู้สึกว่าเรา คล้ายๆกับว่าพอจะจับความรู้สึกได้ ความรู้สึกนี้จะค่อยๆชัดขึ้นชัดขึ้น ทำให้เรารู้สึกว่าใจเราเข้มแข็งขึ้นเข้มแข็งขึ้นอยู่เสมออยู่เสมอ จนเรารู้สึกว่าเราไม่อยากส่งจิตไปที่อื่นเลย คล้ายๆกับว่าเบื้องต้นเราก็สำรวมเราก็ไม่ส่งออกต่อมาพอใจเราหนักแน่นหนักแน่นจะรู้สึกว่าเราก็ไม่อยากส่งออกไปเองนั่นแหละ เพราะความรู้สึกที่ดีในใจเราชนะทุกอย่าง ทุกอย่างหมายความว่า เราจะส่งจิตออกไปรับรู้อารมณ์ใดๆก็ตามสู้ความรู้สึกว่าใจเราเข้มแข็งนี้ไม่ได้ นี่ใช้โวหารว่าเธอจะเป็นผู้ฉลาดในการปฏิบัติธรรมก็ได้ เจอสภาวะแล้วทำอย่างนี้ได้ผล หรือเรียกว่าศีลมยญาณก็ได้ เราอยากจะอยู่กับแบบนี้เพราะแบบนี้ดีกว่าอย่างอื่น นี่ก็ชนะแล้ว แต่นี้เป็นแต่เพียงเบื้องต้น หมายความว่ายิ่งกว่านี้ยังมีแต่ไม่ต้องทำให้ยิ่งกว่านี้ทำเท่านี้นั่นแหละ เดี๋ยวจะมีสิ่งที่ยิ่งกว่านี้เกิดขึ้นต่อเนื่องต่อเนื่องกันเองนั่นเรียกว่าอธิจิต ดังนั้นแม้องค์ของศีลก็ทำให้ผู้ปฏิบัติมีความสุขอยู่แล้ว พอต่อเนื่องต่อเนื่อง องค์ของศีลนี้ก็สืบต่อให้ผู้ปฏิบัติรู้สึกได้ว่ามีความสุขไม่เผลอสงบ จิตเริ่มเป็นสมาธิเริ่มไม่ฟุ้งไป สาธุสาธุสาธุ พอเท่านี้ก่อน นี่คือตัวอย่าง ทีนี้พอผู้ปฏิบัติกระทำอย่างนี้บ่อยๆ กิริยาการจะเป็นไปตามนี้เองไม่ต้องบังคับคือแม้จะเดินไปที่ใดไปที่ใดก็จะมองเฉพาะเบื้องหน้าเบื้องหน้าที่ตรงกับกิจของตนว่าเราจะเดินทางนี้จะเลี้ยวตรงนี้ตรงนี้พอสมควร แล้วอยู่กับข้างใน จะค่อยๆรู้สึกว่าทุกก้าวทุกก้าวนี้มีแต่คุณค่ามีแต่ความประเสริฐ อย่างนี้เรียกว่าได้สุขอันปราศจากทุกข์ใจไม่เศร้าหมองเร่าร้อนไป และได้สุข จากความสงบได้สุขอันประณีตจากสมาธิ และพาไปถึงสุขอันประเสริฐคือปัญญา หมายความว่ารู้ว่าไม่มีสิ่งใดที่เราจะฝืนไปยึด และจะเป็นไปตาม ความหวังความปรารถนาของเราได้เลย นั่นแหละเรียกว่าเป็นผู้เข้มแข็งที่สุด เพราะไม่เกาะเกี่ยวกับสิ่งใดสิ่งใดเลย พอเท่านี้ก่อน แนวทางเป็นอย่างนี้ที่เราจะปฏิบัติเป็นไปเพื่อการนี้ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนคือวิธีนี้ ในที่สุด สติเป็นที่พึ่งปัญญาเป็นที่พึ่ง ที่พึ่งแท้จริงคือความหลุดพ้นเท่านั้นอย่างอื่นไม่ใช่ที่พึ่ง ที่ถ้าเรา เป็นผู้สำรวมนะรวมถึงเป็นผู้มีความสงบก็จะรู้ได้ว่าพอสำรวมคราวใดคราวใดนี่ก็คือความสุข พอเราทำได้เราก็จะรู้ว่าผู้ใดสำรวมผู้ใดไม่สำรวมผู้ใดสงบผู้ใดไม่สงบนี่คือเราจะรู้คำสอนของพระเจ้าด้วยตัวสภาวะ หมายความว่าฟังไม่กี่ประโยคเลย จะรู้ว่าแม้เขาผู้นั้นทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือเปล่าได้ผลหรือเปล่า มาจากใจเรา ตรงที่ไม่อยากรู้นั่นแหละเพราะเราเจอกิจที่ประเสริฐของเราเราไม่อยากจะรู้ใครหรอกแต่ตอนนั้นจะรู้ ส่วนตอนที่อยากรู้นั่นแหละกิเลสพาไปตอนนั้นน่ะรู้ผิดๆแล้วร้อน ทางคืออย่างนี้ ดังนั้นถ้าว่าโดยบาจารูปกายก็คือเราเดินไปที่ใดก็มีแต่ความสำรวมสำรวมแล้วก็มีแต่ความสุขใจประเสริฐยิ่งขึ้นอยู่เสมอเรียกว่าอธิกุศล ก็ทำให้บางครั้ง สำรวมแบบมีความสุขเพราะสงบแล้ว มีความสุขแบบประณีตเพราะถึงสมาธิแล้ว มีความสุขแบบพ้นทุกข์เพราะถึงปัญญาแล้ว อย่างนี้จึงเป็น เส้นทางของ พระพุทธพจน์ที่ตรัสว่าการปฏิบัติมีแต่ความสุขโดยส่วนเดียว คำนี้ใช่ บางคนฟังประโยคเดียวนี้บรรลุเลย ดังนั้นที่มีความทุกข์คือ ใจไปคิดอย่างอื่นเอง ไม่ตรง หรือจะกล่าวว่าเส้นทางการปฏิบัติเป็นกุศลอย่างเดียวมีแต่ความดีล้วนๆ ไม่ต้องสู้กับอะไรทั้งนั้น อย่างนี้ก็ได้ สภาพเป็นอย่างนี้ ก็ทำให้พุทธบริษัท รู้ตนก่อน แล้วจะรู้ผู้อื่น แต่เมื่อต้องการรู้ผู้อื่นเพราะรู้ผู้อื่นเพื่อมาเตือนตน ตามที่ตรัสว่าแม้จิตของเขาผู้นั้นมีราคะมีโทสะมีโมหะรู้เพื่อเตือนตนว่าจิตเรา กำลังไม่มีราคะไม่มีโทสะไม่มีโมหะอยู่ เป็นอย่างนี้ พอกลับมาที่จิตของตนจะไม่อยากส่งออกไปแล้ว อยากจะอยู่กับจิตของตน เพราะตามที่ตรัสว่า เราจะสอนคนแม้แต่ผู้ ทำกุศลให้ถึงปัญญาไม่ใช่ง่าย ดังนั้นเมื่อจิตเราเป็นกุศลแล้วถ้าไม่ถึงปัญญาสักวันหนึ่งเราจะเสื่อม ดังนั้นเราไปได้เราต้องไป ส่งสอนไว้อย่างนี้ เส้นทางเป็นอย่างนี้ พอสมควรนะวันนี้ก็เลยขออนุโมทนาสาธุการทุกท่านที่ได้ช่วยงานกุศลนะ ที่ตามตัวอย่างในพระไตรปิฎกก็คือถ้าเป็นคนในสมัยพุทธกาลพบเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นเพียงกริยาการเท่านั้น สะดุดตาว่าทรงสำรวมยิ่งนักทรงมีในตาทอดลง ทรงมีอภิสมาจารเตรียมมารยาทเรียบร้อยดีงามอย่างยิ่ง ในการเคลื่อนไหวการเดินไป บรรดาคนที่เป็นพระอรหันต์องค์นี้ต้องเป็นหนึ่งในนั้นแน่ ความคิดจะเป็นอย่างนั้น แต่นี่หมายความว่าต้องคนมีบุญมีบารมีถึงจะรู้สึกอย่างนี้นะ ถึงจะรู้สึกว่าต้องมาจากข้างใน ท่านจึงเปรียบว่าบางคนไปทำบุญกับเดรัจฉีศาสนาอื่นลัทธิอื่นไปแล้วสับสนวุ่นวายไปแล้วรู้ว่ากลุ่มนี้ไม่มีสาระแก่นสารเลย พอพบ ภิกษุสงฆ์เท่านั้นมีความต่างนี้มีแก่นสาร แต่ต้องคนมีบุญบารมีจึงจะรู้สึกอย่างนี้ ไม่ใช่ทุกคน บุญบารมีหมายความอย่างไรหมายความว่า ตนคือคนนั้นต้องเคยทำมา แล้วรู้ว่า สำรวมแบบนี้จะมีความสุขมีความสุขอย่างนี้จะสำรวม นี่คือบุญบารมี พอพบเห็นคนที่สำรวมคนที่มีความสุขจะรู้ว่านี้มีแก่นสาร พอรู้ว่าเป็นสิ่งประเสริฐก็จะบูชา ตามที่ท่านกล่าวเหตุการณ์ว่า คนได้ศรัทธาต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็กราบทูลนิมนต์มาถวายปัจจัย ไทยทานเป็นต้น นั่นคือผู้ให้คือบำรุง พอพุทธเจ้าตรัสพระธรรมเทศนาอนุโมทนาคาถาเดียวเขาก็ได้ดวงตาเห็นธรรม พุทธเจ้าทรงเป็นผู้ให้อย่างแท้จริง แต่ คนนั้นต้องมีศรัทธาก่อน เพราะฉะนั้นถ้าว่าโดยปรมัตถ์แล้ว ไม่ใช่เราศรัทธาต่อใครต่อใครหรอกเราศรัทธาต่อความดีแล้วศรัทธานี้จะพาเราไป ให้ถึงความดีนั้น ทุกคนที่บรรลุท่านเดินทางมาอย่างนี้ หรือกล่าวอีกแบบนึงก็คือทุกคนท่านต้องสร้างกุศลของท่านเป็นทางเดินของท่านคนเดียวไม่เกี่ยวกับใคร แต่ท่านมีบุญท่านจึงพบเห็นเหตุการณ์ที่เป็นเหตุให้ท่าน ศรัทธาได้ โดยไม่ยากนักนั่นคือบุญทำให้เห็นสิ่งที่ประเสริฐเรียกว่าทัศนานุตตริยะ ได้ฟังสิ่งที่ประเสริฐคือสวนานุตตริยะ แต่จริงๆท่านต้องมีศรัทธาเรียกว่าลาภานุตตริยะนี้ต่างหากเป็นตัวเชื่อม การเห็นการได้ฟังสิ่งที่ประเสริฐ หรือว่าวิบากเป็นผลของบุญที่ตนเคยสร้างเคยทำ ตนมีศรัทธานี่คือของใหม่ พอมีศรัทธาแล้วทำความเพียร นี่คือประโยคะสมบัติ ทุกคนต้องเดินทางนี้เท่านั้นจึงจะบรรลุ ก็กล่าวโดยสภาวะว่าแท้จริงแล้วข้างในของทุกคนนั่นแหละที่เจริญ จากบุญในกาลก่อนจากปัจจุบันมีศรัทธามีวิริยะแล้วเข้าสู่เขตของสติสมาธิปัญญา หรือกล่าวอีกแบบหนึ่งคือเรามาจากบุญเรียกว่ากรรมก็ได้ เรียกโดยเจาะจงคือบุญบุญพาเรามา แล้วบุญใหม่นี้จะพาเราไป ให้เหนือกว่าบุญเก่า เราเดินทางคนเดียวด้วยเส้นทางบุญที่พาเรามาและเราก็ต้องไปคนเดียว แต่เพราะเรามีกัลยาณมิตร เราจึงไม่ต้องหาเอง เพราะเรามีปัญญา เราจึงรู้ว่าใครเป็นกัลยาณมิตรเราจึงไม่ต้องใช้เวลามากมาย ที่จะเจริญในพระธรรมวินัยนี้ เส้นทางเป็นอย่างนี้ เราก็จะมาบอกมาย้ำเส้นทางอย่างนี้ วันนี้ก็ได้ขอขอบคุณอนุโมทนากุศลของทุกท่านที่ มีความขวนขวายกัน เป็นที่สุดของการขวนขวาย ส่วนงานกุศลนั้น เราก็พอจะกะพอจะคาดการได้ว่าจะทำอย่างนั้นอย่างนั้นพอถึงเวลาก็จะรู้ว่าเราจะทำอะไรอย่างไรณช่วงนั้นๆไป บุญพาไป ให้ทุกอย่าง เป็นไปในเส้นทางของบุญ เป็นอย่างนี้อย่างเดียว วันนี้ก็ นับว่าเพียบพร้อมที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ มีบุคคลมากมายที่มาพบกันเป็นคนดีๆทั้งนั้นมีบุญมีบารมี และกระทำกุศลใหม่ เป็นทางสว่างเป็นทางนิพพาน ขอขอบคุณขออนุโมทนาสาธุการกุศลรวมถึงอธิกุศลของทุกท่าน สิ่งที่หวังก็คือให้ทุกท่านเข้าใจคำว่า เนกขัมมะเข้าใจคำว่าบวช องค์ธรรมคือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวายามะ สัมมาทิฏฐิเป็นอย่างไร ทุกอย่างที่เรากำลังเห็นพุทธเจ้าตรัสว่าเราเคยเห็นมาแล้ว แม้ทุกคนที่เรามองว่าเขาเป็นอย่างนั้นพุทธเจ้าตรัสว่าเธอเคยเป็นอย่างนั้นมาแล้ว นี่คือทุกข์ เราไม่เพ่งไปแล้ว นี่คือสัมมาทิฏฐิเห็นทุกข์ต้องการพ้นทุกข์ สัมมาสังกัปปะเป็นอย่างไรใจเราหลีกออกมาจากเรื่องนั้น หลีกอย่างเดียวด้วยกุศล เพราะเราเห็นโทษ สัมมาวายามะเป็นอย่างไรเราต้องมาประคองรักษาไว้ที่จิตต้องตั้งความเพียรไม่อย่างนั้นแล้วหลีกมาไม่มีที่อยู่ก็จะกลับไปอีก ก็จะวนเวียน ดังนั้นมาตั้งฐาน ที่จิตเรียกว่าเธอพึงทำฉันให้เกิดทำความเพียร ปรารภความเพียรประคองจิตไว้ นี่คือฐานของนักปฏิบัติ เป็นอย่างนี้ จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ฉลาด หมายความว่าเจ้าข้อก็เห็นว่าพอเราประคอง ไปลงที่สภาวะว่าใจก็มั่นคงใจก็มั่นคงต่อเนื่องกันไปต่อเนื่องกันไปอยู่เสมอ จะเริ่มรู้สึกว่าสบายใจมีความสุขเราไม่ระแวงอะไรอีกแล้ว และรวมถึงรู้สึกว่าเราไม่อยากจะ หาไม่อยากจะพบไม่อยากจะเจออะไรแล้วเพราะเรากำลังเจอสิ่งประเสริฐที่เป็นงานที่เราทำได้ด้วยตัวเราด้วย อยู่ในปัจจุบัน ต่อแต่นั้นจะมีความสุขและเริ่มไม่เผลอและเริ่มสงบ เริ่มเป็นสมาธิเริ่มไม่ต้องการยึด นี่คือเนกขมะนี่คือการบวช ทุกคนต้องบวชทั้งสิ้น จะช้าก็เร็วทุกคนต้องบวชแต่ถ้าช้าก็ต้องผจญอบายภูมิอบายภัยมากมายร่ำไป หาที่สุดของความทุกข์ไม่ได้ ใครทำเร็วคนนั้นปลอดภัย มีโอกาสกระทำไว้นี้จะเป็นที่พึ่ง ก็ พอสมควรแก่เวลา ขอให้เธอทั้งหลายจงมีความเจริญด้วยอายุด้วยวรรณะด้วยสุขะด้วยโภคะ ด้วยพละ เธอทั้งหลายกระทำความเพียรรักษาจิตนี้จะเป็นเหตุแห่งอายุในสุคติภูมิ ด้วยวรรณะเธอทั้งหลายเป็นผู้มีอภิสมาจาร มีศีลสังวร จะมีสรีระวรรณะ กายและคุณวรรณะความดี เธอทั้งหลาย ที่มีจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิจะมีความสุข นี้จะเป็นเหตุแห่งความสุขอันเป็นวิบากคือในสุคติภพ เธอทั้งหลายมีความสุขแล้วมีใจเมตตาต่อสัตว์ทั้งหลายนี้เป็นเหตุแห่งโภคะ ในสังสารวัฏที่เธอ จะยังคงต้องเกิดอยู่ เธอทั้งหลายถึงปัญญาพ้นทุกข์ดับสมุทัย นี้จะเป็นเหตุให้ จิตของเธอทั้งหลายมีกำลังชนะกิเลสได้ ขอให้ดวงตาเห็นธรรมจงปรากฏ มีขึ้นแด่ทุกท่านโดยเร็วพลันเทอญ